นี่นะคะพูดคุยกันค่ะกับคุณวิกิต ธีระวรรณรัตน์นะคะผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากบล.บัวหลวงอยู่ในสายแล้วคุณวิกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
วันนี้ประเมินภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยไว้ยังไงคะ
ตัวดัชนีคงจะอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ ไม่น่าจะขึ้นลงไปได้ไกลมากกว่าตรงบริเวณนี้ละนะบวกลบก็ประมาณสัก
ค่ะ
10 จุดนะครับ ด้านบนก็ยังไม่น่าจะเกินกว่าบริเวณ 1,336 หรือว่า 37 ที่วันนี้ขึ้นมาทดสอบนะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ย 1,225 26 แถวนี้นะบวกลบประมาณสัก 10 จุด ก็ไอตัวของหุ้นเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยรายตัวนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเลือกเล่นได้ แล้วก็สังเกตในรอบที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นที่ผ่านในเรื่องของการเพิ่มทุนนะครับ หรือว่ามีการประกาศเพิ่มทุนในลักษณะ RO หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยราคาหุ้นพอมันลงมาสะท้อนในเรื่องตัว dilution ไปในระดับหนึ่งนะครับ ราคาหุ้นเนี่ยเริ่มยืนได้นะก็จะเริ่มมีการเล่นกลับขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ กับเรื่องความเชื่อมั่นของตลาดที่มองในเรื่องตัวฐานทุนที่มันเพิ่มขึ้นหลังจากมีการเพิ่มทุนลดสัดส่วนในเรื่องของตัว debt to equity ลงมา อย่างยกตัวอย่างในช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่ทำเสร็จไปแล้วก็จะมีตัวของมินนะครับอยู่ระหว่างในเรื่องของการเพิ่มทุนก็จะมีตัวของกราฟนะครับตัวของธานีก็เพิ่งจะมีการ X ในเรื่องตัวไลฟ์ไปนะครับซึ่งล่าสุดเองผมคิดว่าในตัวของ
ค่ะ
BCPG เองเมื่อวานกับในเรื่องของตัวประชุมนักวิเคราะห์นะครับไฮไลท์เนี่ยก็คงจะมีความเชื่อมั่นกับในเรื่องของตัวการเพิ่มทุนในรอบนี้เนี่ยจะหนุนในเรื่องของตัวสัดส่วนหนี้สินต่อทุนเนี่ยให้มันลงปรับลดลงมาได้อยู่ในระดับประมาณสัก 1.1 เท่าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามองในเรื่องของตัวการลงทุนในอนาคตของตัว BCPG ที่เตรียมเม็ดเงินลงทุนเอาไว้สักประมาณหมื่นล้านนะครับถ้าเกิดว่าการเพิ่มทุนและการแจกวอลตรงนี้มีการเอ็กซ์ไซส์ได้ครบเนี่ยนะครับผมคิดว่าราคาหุ้นนั้นจะมีการในเรื่องของการเล่นกลับขึ้นไป rebound ขึ้นไปนะตามกลุ่มที่ก่อนหน้านี้ก็เป็นในลักษณะเดียวกันพอราคามาลงมาสะท้อน dilution จบนะก็มีโอกาสในเรื่องของการเล่น rebound ได้ในระยะสั้นเหมือนกันแต่วันนี้ก็อาจจะเป็นหุ้นที่แนะนำนะสำหรับในเรื่องของตัว BCPG ที่เล่นกับประเด็นในเรื่องของการเขาเรียกว่าจบละกับในเรื่องของการคลายกังวลกับ dilution ที่เกิดขึ้นจากการเพิ่มทุนนะครับ
ค่ะให้แนวรับแนวต้านไว้เท่าไหร่คะคุณวิกิตคะ
BCPG เนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวแนวรับ 13 บาทนะครับแนวต้านอยู่ที่ 14 บาท 14 บาท 50
โอเคค่ะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ